สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในช่องของแม่ดาว family ค่ะ วันนี้นะคะมาเจอเจอกันด้วยนี่เลย ไข่นะคะ ไข่ของต้นแก้วสารพัดนึกค่ะ ไข่ต้นแก้วสารพัดนึกนะคะ หลังจากที่แม่ดาวเคยลงคลิปไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ในการรื้อไข่นะคะ ดูแล้วก็เปลี่ยนกระถาง up size กระถางขึ้นมานะคะ ก็ได้ไข่ของต้นแก้วสารพัดนึกนะคะ มาสิบสองอ่าสิบเอ็ดใบนะคะ มีสิบเอ็ดใบ วันนี้แม่ดาวก็เลยอยากจะมาทำนะคะ ในการเพาะนะคะ เพาะต้นนี้นะคะ ให้เป็นต้นนะคะ ทำอย่างไงนะคะ ในสูตรของแม่ดาวนะคะสำหรับในสูตรของแม่ดาวนะคะ ก็จะใช้ดินตัวนี้เลยนะคะ ดินปลูกแบบนี้เลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ จะใช้ตัวขุยมะพร้าวนะคะ หรือว่าจะเป็นมะพร้าวผสมทรายนะคะ ทรายที่ล้างน้ำนะคะ แล้วก็ขุยมะพร้าวที่แช่น้ำข้ามคืนมาแล้วนะคะ หรือว่าจะใช้พีทมอสก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยนะคะ สำหรับแม่ดาก็จะใช้ตัวนี้เลยนะคะ เพราะว่าตัวแก้วสารพัดนึกนะคะ ก็ที่จะงอกง่ายงอกเร็วนะคะ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งไม่ควบแน่นก็ยังโตดีนะคะ แบบว่าลงปลูกไปเลยนะคะ ก็งอกเหมือนกันนะคะมาทำกันเลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะใส่ดินนะคะ ใส่ดินลงไปเลยนะคะ ในแก้วนะคะ แบบนี้นะคะแม่ดาวใช้แก้วใสนะคะ เพราะว่าเป็นแก้วที่เหลือจากการเพาะในครั้งก่อนนะคะ ก็นำมาเพาะอีกรอบหนึ่งนะคะ อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าจะได้เห็นรากเขาด้วยนะคะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ดาจะเติมน้ำลงไปนะคะหลังจากนั้นนะคะ ก็เติมน้ำลงไปนะคะ หรือว่าใครจะแช่น้ำก็ได้นะคะ แต่สำหรับแม่ดาใช้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สังเกตว่าดินนะคะ ดูดน้ำนะคะ ดูดซับน้ำไปทั่วแก้วแล้วนะคะ พอให้เขาชื้นนะคะ ชื้นแบบทั่วแก้วเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็สามารถชำได้เลยนะคะ ของแม่ดาจะ กระตุ้นนะคะ กระตุ้นรากโดยการอบนะคะ แบบนี้ก็คือการควบแน่นนั่นเองนะคะ พอให้เขา มีรากแล้วก็แทงใบแทงหลอดออกมานะคะ ก็จะทำการเปลี่ยนดินแล้วก็ลงกระถางย้ายน้องลงกระถางเลยนะคะ จะไม่ให้อยู่นานนะคะ จะไม่ให้อยู่ในนี้นานเกินไปนะคะ นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ก็ ถ้าเกิดว่าเขามีรากแล้วนะคะ รากเดินดี แทงใบแทงหลอดออกมาเนี่ยก็จับย้ายทันทีเลยนะคะ เพื่อกระตุ้นนะคะ ไม่ให้เขาแคะแกรนนะคะ เหมือนต้นกล้าทั่วไปเลยนะคะ ก็จะรีบลงดินเลยนะคะ แบบนี้ก็ใช้ฝามาปิดนะคะ แต่แม่ดามี มีแบบนี้นะคะ ก็จะ ปิดไว้แบบนี้แล้วก็เก็บไว้นะคะ เก็บไว้ในที่ร่มก่อนนะคะ หรือว่าจะเป็นใต้โต๊ะใต้ชั้นอะไรไปก่อนนะคะ รอให้รากเขาเดินเสร็จแล้วนะคะ ถ้าเขาแทงใบกลางใบออกมาเนี่ยนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเขาเราจะสังเกตเห็นชัดเลยนะคะ ถ้ามีใบแทงออกมาเนี่ย ก็จะขยับนะคะ เขาออกมาให้ได้รับแสงที่รำไรนะคะ ประมาณแสงรำไรเนาะ เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเขา มีใบขึ้นมาประมาณหนึ่งใบสองใบนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็จะจับย้ายลงกระถางทันทีเพื่อที่จะไม่ให้เขาหยุดชะงักในการเจริญเติบโตหรือว่าในการหาอาหารนั่นเองนะคะ ซึ่งในตัวเพาะนี้นะคะแม่ดาวไม่ได้ใส่ ตัว ปุ๋ยลงไปนะคะแต่ว่าในดินผสมของแม่ดาวดินปลูกของแม่ดาวเนี่ยก็จะมีปุ๋ยคอกอยู่แล้วนะคะในส่วนเป็นส่วนผสมของดินปลูกอยู่แล้วนะคะก็ทิ้งไว้แบบนี้เลยนะคะ ไว้มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับ การ อบบอนอ่ะการอบแก้วสารพัดนึกนะคะ แบบนี้นะคะทำแบบนี้ทำเหมือนกันกับบอนทั่วไปเลยนะคะแบบนี้นะคะเสร็จแล้วไว้มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งเมื่อน้องเขาเป็นต้นขึ้นมานะคะแม่ดาก็จะทำการ อัดคลิปนะคะให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับการย้ายกระถางนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แม่ดาวขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะเราก็มาทำพร้อมกันลงมือพร้อมกัน ดูพัฒนาการของเขาไปพร้อมกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่ดาวขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่ดาวด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่ดาวขอฝากไว้เพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ